สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านฮะ
ก็ต่อน้
ไม่มี แดดร้อนนะคะ ไม่รู้จะไปทำอะไรได้แดดร้อนแบบนี้เนาะ ถ้ามีน้ำเนาะไปว่ายน้ำกัน ต้องต้องลงเขาเรียกว่าอะไรนะคือลมมันตีกลับ ลมมันตีกลับไปทางด้านหลัง ไปหา ไปหาปูหาปลา ฝนตกแบบนี้นะไอ้แดดแบบนี้นะลงน้ำลงห้วยลงหนองหาปูหาปลา เพราะว่าแดดมันร้อนโพด ลงหาเล่นน้ำหา เที่ยงมาเราจะตำมะฮุงนะคะ ตำมะฮุงกินกันนะ โอ้ยมะละกอ นี่
ำตรงนี้ที่ดากินก็อย่างนั้นเลยเหรออ่อนๆอย่างนั้นเหรอ
อ่อนๆนี่แหละเพราะว่าอันใหญ่มันกินไม่หมด
ที่ย่าหักไว้ลูกเบลอเลยตรงนี้นะ
เออมันมันกินไม่หมดเสียดาย
อืมย่าก็กินไม่หมดอะทิ้งเหมือนเดิม
เราเอาลูกขนาดนี้แหละพอดีตำเลยนะคะ เอฟ ซี
พอดีตำเลยใช่ไหม
เออ พอดีเลย ตำได้ครั้งเดียว
เหลือจากตำก็ผัดอีก
เออ
ผัดใส่ไข่
ผัดใส่ไข่ก็อร่อย
อืม
ไปเราไปตำมะฮุงกันนะ มะเขือเทศนี่แหละโครงการ
มะเขือเทศก็
ปลูกมะละกอ ปลูกมะเขือเทศไว้นะคะ
กะบายบึง
เราก็ปลูกมะนาวไว้นะจำปาก็ร้อนเนาะ ดูสิ ต้องมาหาหลบ อ่าอย่าแอว อุ้ยดูจากลมมา เทียมใส่เราต้องตำ พอๆ เสร็จแล้วอันนี้มะเขือเทศนะคะ อันนี้มะเขือเทศแม่ดาปลูกเองนะสวยสวยอันนี้มะเขือเทศ เขาเรียกว่ามะเขือเทศพระราชินี กินอร่อย แต่อันนี้มะเขือเทศใส่ส้มตำเนาะ มะเขือเทศใส่ส้มตำเห็นไหม ที่แม่ดาวางวางแผนโครงการในอนาคตข้างหน้านะคะ ปลูกมะละกอไว้ปลูกพริกไว้ ที่สำคัญเราใส่ น้ำปลาร้าลงไป อืม ไม่ต้องเยอะกลัวเค็ม แล้วก็ใส่มะขามเปียกลงไปด้วยเพราะว่าเราไม่มีมะนาวเนาะ ไม่ต้องใส่เยอะค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวเกินไป แล้วก็อันนี้ ผงนัวนะคะ ผงนัวก็ไม่ต้องเยอะนะคะนิดนึงนะคะ แค่นี้แหละ ทีนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะสดๆจากสวนแต่มะเขือเทศนี้กินอร่อยนะคะอืม อืม มะเขือเทศจะมี มะเขือเทศใส่ส้มตำแล้วก็มะเขือเทศใส่ผัด แล้วก็มะเขือเทศกินเป็น ผลไม้นะคะเพื่อสุขภาพ ลมพัดเย็นสบายๆ แต่เราไม่ใส่ปลาร้าตอนเนาะ
มีอะไรนะโทรศัพท์
เข้าไป มะเขือลูกแรกนะคะที่ปลูกได้กินแล้วสองลูกแล้ว
ว้าเย็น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  แกง แกงส้ม
ทอดเสร็จแล้วก็เอาไปแกงบ่
อืม กินแล้วมันไม่ทันแล้ว
ทอดไข่กินกับส้มตำ อืมอร่อย
อืมอร่อย
เข้ากันได้ดีเลย มะเขือเข้าไป
มะกอลูกกระดกนะไม่คิดอ่ะ
อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ มามาแซ่บๆ